ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาจริงแล้วนะ
เออ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไรกินม้าฟรีเฉยพี่ผมรู้พี่ไม่เห็นพี่พี่
นี่แน่
ไม่เป็นไร
ย้ำยัง
หมากแบบนี้ให้ยอม
พี่เบิ้มเรากินเม็ดมันได้แล้วควรกินมันเลยไหม เอาแบบใหม่แบบแบบกินไปเลยอ่ะ
ชอบกิน
ค้างดีกว่าอาจารย์ว่าค้างดีกว่าแต่ผมว่ากินได้เลยผมจะกินมันเลย นะ
ทำมูลหมัดเนี่ย
ค้างให้มันขยายตัวลำบากอะถูกแต่อาจารย์ก็บอกว่ากินเลยก็เล่นได้
จะมาขโมยเราอัดโถ อัดโถ
แค่นี้ก็พอแล้ว
จะมาเล่นไม้ขโมยเราอัดโถ รีบกินเลยนะเพื่อจะมาขโมย ไม่ธรรมดาคนคนนี้โอ้ใจคอช่างโหดร้ายช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกิน มานี่มาให้เปรียบคู่ลิงผมนี่
เรียกชูชื่อนะครับ
ให้เปรียบคู่ลิงผมไว้
ไหนร้องเพลงหน่อยที่อยากตายเหลือเกิน
เดี๋ยววันเดี๋ยววัน ตอนนี้ยังไม่ได้พี่
เบียดไม่น่าขึ้นไปเลยกูลงล่างดีแล้ว ก็หาเรื่องเข้ามาเอง เออไม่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 บอกไม่ต้องมาสอน เดี๋ยวเชื่อคู่ต่อสู้เว้ย เออ ไอ้เขาสอนเกิดแต่ ไม่รู้ไม่รู้เป็นมาข้างด้วย เออ
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วครับ
สี่
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วครับ
สี่ทุ่มยี่สิบครับสี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่ม อันนี้ เขาเรียกเขตอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกเขตอะไรครับ
พญาไทครับ
ฮะ
พญาไทครับ
พญาไท
เออ ดีเรา
หรือกระตุก
ไปเว้ยเราออกข้างนอก ไม่มีอะไร
หา
หรอกมาสู้กันตรงกลางเรียบร้อยแล้ว
หาตำแหน่งม้าอยู่ก่อน ม้าผมใส่เสียขบวน
ใช่ไหม ใครได้เปรียบ ไม่เห็นได้เปรียบ
อยู่ดีก็มาให้ทางหมากเราอะโธ อยู่ดีก็ไม่ให้ทางหมากเราอะโธ
ทางอะไร
ทางแบบนี้ไงพี่
ทางตายเหรอ โอ้โหดูแต่ละแต้ม นึกว่ากระจิบมาเดินเอง
มา ผมก็สาหาตามม้าแต่พี่พี่พี่มาหาตามม้าให้ผมแบบแบบไม่ต้องเหนื่อยเลยพี่นี่ไง
นี่ไงตามมา มึงเป็นปากกาเหรอ
โอ้ยอยู่ที่ผมก็บินตามม้าเฉยเลยพี่
ฮะ
ไม่ดูดิมามันเป็นง่อยหมด
ต้องเดินนะจ๊ะ
พระคุณพระมหาจำเริญ
แล้ว
เนี่ย
เออมันขยายไม่ได้มันไปอุดกันแล้วทีละตัวทีละตัวมันก็ร้องโบ๊กแล้ว
ต้องเดินนะจ๊ะ
ก็ได้เปรียบนะสวนเข้าไป
เออ
หมากมันไหลได้ แต่ครั้นี้ต้องทำให้ละเอียด
เออ
ทำไม่ดีก็สวนกลับมา
ไป เออโบ๊กเลย
หมากมันสวนก็โดน
เออ
เดินเดิน
เออ
โอ้โห
มา
ยิงไกวไกว
ง่อยหมดแล้วเล่นไม่ได้แล้ว
กินไม่ได้
โดน
มันมันไม่ใช่ฟรีไงมัน
แน่นอน ที่หมากสไตล์โอริโอนะ เคยมีขายที่ไหนมาก่อน
ต่อม้าทิ้ง
เออ
อะไรนะต่อม้าทิ้ง
โอ้โหมันจะรอดเรา
ซ้อนเรือได้นี่หว่า
หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อยไว้เฮ้ยหน่อยไว้มันจะรอดเราหมดแล้วเว้ยเมือง
ซ้อนเรือจี้ได้
รอด
อ่าถ้าอย่างนี้ก็ดีหน่อย
หมดแล้วเออเฮ้ยเรื่อยๆเว้ย
ป้อมตรงนี้ไม่น่าเล่นป้อม
จากปากราชา
สา
เดี๋ยวมา
ไม่ว่า ไม่เสียขบวนเรือผมก็จะได้
หมากยังเป็นกระดาน
สองหมื่นแบบนี้เล่นได้ไหม
เข้า
ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆต้นไม้ได้งาม
ช้าๆโดนพาเล่นงาน
เออต้นไม้ได้งาม แค่เราหมด เออทำไปอยากทำอะไรทำไป ทำอะไรทำไปมาเราก็หลบมา เออ เนี่ย ไป ไป ลุกอยู่ เออ มาซ่าเราเนี่ยมันมา
เดือดร้อนอะไร
เอ้ย มาอากิโล ไอ้เขาล่อเราหน้าบ้านเราเนี่ย อันขา เติมทับเข้าไปอาชีพราชัน
มีการ์ตูนมันก็มาเหรอโจ
ลุกเข้าไปให้หัวบวมตุยเออมันจะมาซ่าเราแน่มา
ไม่ได้
หยิกแดก
อ๋อคุณลองเรียกตัวก็ได้
บ้าโมโห
นี่นะฮะคิราชัน
ผมผมเพิ่งมาเห็นว่าม้ามันผูก
เออหยิกแดก
จังหวะ
สมน้ำหน้า
หยิกแดก
ทำได้ต้องทำเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่เล่นไม่เล่นตามนี้เนี่ย
เออ
ทำไม
แดกเข้าไป
ชนะยาก
ง่อยแดกง่อยแดกขอร้องง่อยแดก เออ ความเลย
โอ้โตนั้นพูดกันหยาบคายครับนี่
เออไม่มีอะไรใช่ ไม่มีอะไรแม่หัวบวมตุย เออ เออมาเออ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 สอนไทยเหรอสอนไทยเหรอเจ๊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 
เคาะด้วยเคาะด้วย
ไม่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 เคาะเคาะเคาะเรียกแขกตัว
อ่า
โอ้โห อะไรดี ถอยนะถอยมาประชัน
อืม
เออถอยดิเนี่ยเราฮุกยาวเราใช้ฮุกยาวดี เออ
ไม่ไหวเลย
อ่า
เออ
หมากเขากินยาก
ไว้กินนะเว้ย
เฮ้ย
เออ
ยากที่ไหน
เรากลัวไปมาก
เราแบบเป็นห่วงห่วง
เดินมา
อ่าอ่าอ่าขอบคุณ
ได้เออ
ขอบคุณในความเป็นห่วง
ตั้งตะข่ายไปดูเลย
กินสองชุดนี้เข้าไปท่วมทำไงเนี่ย
เวลาเราเข้าไปนะเขา ไปโกขาการ จะล่อเราเราเลยเว้ย เออ มาเรามา
อะไร
ยาก
ที่สองอะไร
เออจะล่อเราเออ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 ซ้อนเออเว้ย เออเว้ย เออ เออ
โอ้โห เราก็หมุนตัวเป็นเหมือนกันนะเจ๊ที่รัก
ได้ เว้ย ดู เอาไม่เดินแล้วเดินไม่
ที่อะไรเนี่ย
เออมันติดแดกยังไม่กินได้ไงแดกเข้าไปเออ มันติดแดกหมดแล้วเนี่ยมันติดแดกหมดแล้ว รู้จักว่าอัมพาตกิน เออ อัมพาตกิน อัมพาตกิน
เฮ้ย
ไม่เป็นไรผมเอาเปี้ยผมคืนก่อนผมเสียเปี้ยอยู่ตัวหนึ่ง จะกินตัวนี้ใช่ไหม
มาแม่งก็ถอยก่อนเลย
ไม่รู้
มาล่อเรา ล่อเรา
โดนฮาคิราชัน
ไป เออ มามากินลูก จะทำอะไรเราวะ
ตัวนี้เรายังไม่ตายแต่เราเสียเบี้ยมันตัวหนึ่ง
เอาจริงดิ ทำเราไปเยอะเมื่อกี้
ม้าเขา
แทน
นี้
เออ
ไม่ขาหัก
มามามาแม่งมากินลูก เออ
เปลือกมาอย่างดี
อย่าด้วย เขาจะล่อเราเรา ล่อเราเว้ย
เอ๊ะ
มันล่อเราเยอะไปเออไป เออนี่ไงเออล่อเราอีกแล้วเว้ย
ลุก
ยังไงมันชักว่าวมันชักว่าวมาแล้วมันชักว่า เออ ลุกลุกนี้ลุกนี้ลุกนี้ลุกไปทำไงวะเดี๋ยวเราเว้ยลุกอยู่ อ๋อ เอาโคนลุกไงเบลเลอร์เลยไม่เห็นไง ง่ายเรื่องกระโดด
รู้ป่ะ
เออรับประทานเออไม่ต้องต่อเราเว้ย ไว้กาหน้าดูเว้ย เออ ไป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 กินเข้าไปลูกกระดานเป็นรูหมดแล้วเว้ย เออไปไปไหนวะ รับประทาน อ๋อ เขาเก่งไงเขาเก่งข้างกระดานนะเออเขาจะล่อม้า ทางเว้ย เออ ไม่สนใจเออเราจะบอกเพื่อนกันเว้ย เออ มันกันมาแล้วเราจะไปแกล้งมันได้ไง เออ จะล่อเราอีกแล้วเว้ย เอาเอา ไม่แก เดี๋ยวแก้หมากไม่เกี่ยวนะ ไปดู แก้หมาก เออ ยอมรับเลย ได้ไหม ที่โกงให้มา เออ ถ้าเรากินเข้าไป
ไม่ละเอียด
ถ้าเรากินเข้าไปเขาทำไงวะ เบี้ยเราก็แตกเลยเราชนะเลยยังไงวะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไล่ทีละตัวเนี่ย เออกินมาเพื่อตึก เออ เริ่มเป็นผีเว้ย
มาต่อเรือเราจนได้
เราเริ่ม
โอ้คนแบบนี้
ก็หลบไปดิถ้ากลัวก็หลบไปไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออนี่กินได้เว้ย ค่อยๆบีบไข่
เพื่อนน้อย
บีบไม่หน้าเขียวหน้าช้ำ
โอ้
เออเออ
ตีสองตีสอง
เออ ยังไงยังไงกินเติม ตามแพ้ไงวะพี่ ฮะ กินอะไรพี่ มากินแล้วเนี่ย เอาต่อ ฮะ เออ หายนี่นะ
ก่อน
นี่นะ เออ
เล่นอะไรยาก
เฮ้ย
เล่นอะไรยาก
มันจะล่อเราเว้ยมันจะมาล่อเราเราเว้ย มันจะล่อเราท่าเดียวเลยเฮ้ยมันจะมาไล่เราอีกแล้วเว้ยไม่เห็นเว้ย เออไม่อะไรยากวะ กลับบ้านพักผ่อนยาวๆดีกว่าเว้ย
เล่นยากเข้ายาก
ยังไงวะชนะยังไงวะเนี่ยเราจะมองไม่เห็นการชนะเลย
ตั้งตรงนี้อะไรสวย
เออมันจะเอาเนี่ยมาลุกเราเนี่ยเกเรมากเลยเกเรเออ นี่ยังไงมันจะไอ้จุกผีเนี่ยมาล่อเรา
ม้าได้ เอาม้าม้าจะล่อ
เออมันจะไอ้จุกมาล่อเราเนี่ย
ก็ล่อหมาไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นไม่มีอะไรชนะเราหรอกใจเย็นเย็น calm down calm down ไม่มีอะไรในกอไผ่ เออไม่อยากทำอะไรก็ทำไปหากิโลแค่นั้นน่ะ มา
เอ
เออ ไอ้บอกด้วยเออไม่ต้องไปทำอะไร
ตัวนี้มันถูกอยู่จะไปหงายศาสตร์
เออ ถูกที่พูดไทยที่พูดถูกถูกเว้ยจะล่อเราอีกแล้วเว้ยต้องบอกเพื่อนกันว่า
ท้ายกระดาน
หมักหรือหมัก
ท้ายกระดานก็พอแล้วก็ไม่ถูก
เออ จะล่อเรา จะล่อเราเนี่ย จะล่อเรา เราไปไม่ได้เรามา ดูทำอะไรวะ ยา
น้ำจิ้มห้าบาท
เราเลย ตัวเราเว้ยอันตรายมากกว่าเรา มันจะล่อเราเว้ย เอาว่าเฮ้ยเริ่มเฮ้ยอันตรายมากกว่ายาวไว้ อันตรายมากกว่ายาวไว้ที่ทาง โอ้
เฮ้ยอย่ามาตีแล้ว
อันตรายมากกว่ายาว
อย่าไม่อย่านะ
จะล่อเรา
โอ้
มามา
เฮ้ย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 เขาตีสองเราละ
เออใช่ถูกที่พูดถูก เออไปกินในฝั่งโน้นเรามาไล่ฝั่งนี้ถูก
เป็นพิษเป็นภัยก็จัดทิ้งไปอย่าให้มันเหลือ
เดี๋ยวเรา สั่งแจนมาเหรอ
ให้มันเป็นพิษเป็นภัยทำไม
มาเหรอ
เออไม่ได้
เออ
ตีตีกันนี่
หัวอกเลย
มาอยู่นี่เออ
เออ
ตีตี
อย่าอย่าของฉันอย่าไปจับของฉัน เออ แล้วก็เก่งนะ เออ เออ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 
เที่ยงเที่ยง
เออ อ้าวเหี้ย เออ แม่เอ้ย
โอ้ย ติดกินเมื่อไหร่
เออ ตีนี่เว้ยกินแล้วมันแพ้เราหมดแล้ว เออ
ติดกินเรียบๆไป
ลุกอยู่ลุกอยู่หัวบวมตุยเออโมโหเว้ย เออเออ ลุกอยู่มึงมากินกูได้ไงกูล่อมึงคืนวันหลังจะได้มาซ่า เออ เอออย่าอย่าด่าด่าเราแล้วด่าแล้วบอกแล้วอย่าอย่าซ่ากู
นี่ผมก็เพิ่งออกมาเมื่อกี้เนี่ย
แม่งนี่เหรอ มันจะล่อเราอย่างเดียวเราวันชาย แล้วบอกเพื่อนกัน
ไม่หรอกปีเตอร์มองปีเตอร์มองเจ้าตาเกมอย่างเดียวไม่ได้ดูว่าเขาเขามีตาสอง
เออ
มองเจ้าตาชนะ
เออ เออ ไม่เนียนไม่เนียนถามว่าอะไรไม่เนียนวะพูดได้ไงไม่เนียนวะ เออ
เรียนเรียนมาใหม่
แพ้อะไรเฮ้ยลุกดิเออลุกมา
เอาเลย
เอามาใครใครใครเนี่ยมาดิเออ เออ มามา
ผมเลยเหรอ
เออมันง่ายนะเราชอบคนเก่งคนไม่เก่งเราไม่ชอบ
ใช่เล่นแบบลูกต้อง
ผมเลยเหรอ
เออ
เล่นแบบลูกเราต้อง ต้องเจอ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มองดูเกือบแพ้อะไรที่เริ่มเออไอ้เหี้ยใจร้อนว่ะผมกล่าวว่าจะม้วนเดียวจบมา
เขามองจะเอา
เข้าไปแล้วก็คือ
มันจะล่อเรา
เขากะว่าตาลุกผ้าตาอะไร
ถ้าไม่ชักว่าวเมื่อกี้ผมไม่มีทางชนะ
ไปทำไมตานั้นน่ะ
ไม่ทางสิบกระดาน
โอ้ย
เรียบร้อยอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยไปทำไมตานั้นน่ะ
พี่นะไม่มา
โอ้ยมันขึ้นไปอย่างดีเลยมันไปทำไมตานั้น
อันนี้ไม่มีไปกินด้วยเนี่ยกินเล่นก่อน
โอ้ย
ไปไหน
โอ้ยคนตานี้
ไม่เป็นแพ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อะไรวะ หนึ่งสองสาม
เดินเอาเดินเอา
เดินก่อนเนี่ย
มันทุกอย่างมันเนียนกินแล้วอ่ะ เริ่ม
มันไปทำไมตานั้นน่ะ
เร็วทำเร็วใจเออ เออ
เอานี่เลยเหรอ
แล้วซอยห้าบาท
แพ้เรา เดี๋ยวแล้วแต่พี่ชาย แต่ตาสุดท้าย
ตายแล้ว มาครับก่อน โอ้โหเราได้เปรียบเลย
ใช่
เหนื่อยใจเหลือเกินลุกดิ
ปิดไม่ได้
ติดก็กินแล้วลุกค่ะ ไม่ติดก็เสียม้าฟรี คุณเลือกได้คุณอยากตายแบบไหน
เอ้ย
ตั้งตั้งเลย ตั้งไหนตั้งไหน
โอ้ยตานี้เป็นเป็นเดินคนคนหลุดไปตัว